ต้องดู
ครับ
ห้าร้อยเกินห้าร้อยนะห้าพันเท่าไหร่
วันนี้มา กิน ก็มากินเป็ด เอ็ม เค น่ากินมากเลยเนี่ยดูดิ คือผมอ่ะวันนี้ตะเวนบอกตรงครับตะเวน ตะเวนไป ผมตะเวนไปหาเป็ดพะโล้แล้วร้านนู้นก็ปิดร้านนี้ก็ปิดแล้วอีกร้านหนึ่งที่ชอบกินก็เคยถ่ายไปแล้ว ก็เลยได้มาสรุปที่มากินเป็ด เอ็ม เค แล้วกันฮะสั่งเป็ดมาจาน จานหนึ่ง
อย่างนี้ก็ได้
ขอขอเป็ดจานเล็กอีกจานหนึ่งครับ ไม่พอครับเอาจานเพิ่มอีกจานเลยครับ นี่ครับ เอ๊น้ำจิ้มเป็ดนี่เป็นอย่างนี้เหรอดิ ชุบชุบ ก็จะเป็นประมาณนี้
กินน้อยกินคำเดียว
เออน้ำจิ้มเป็ดที่มันเป็นแบบข้นๆไม่มีขายนะไม่มีเหรอเลย
เออที่มันแยกนะ
เออ ถามก็ดูไหม ปกติมันต้องคล้ายๆกับมันมีอะไรน้ำน้ำเป็ดราดอะไรเงี้ยนะ ถามก็ดูได้ไหมนะ เนี่ยไม่ได้กินนานครับ เอ็ม เค อืม อืม เด็ดขาดเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม อร่อยนะ แบบ วันนี้กินเป็ด เอ็ม เค นะ แล้วก็ ไม่ต้องอะไรมาก แค่เป็ดกับบะหมี่จบ เป็ด เอ็ม เค มันมันได้ใจอยู่แล้วมันนุ่มแล้วก็อร่อย เป็ด เอ็ม เค ปีนี้นะผมดูในราคาเมื่อสักครู่นี้ตก ตัวละเกือบเจ็ดร้อยนะ มาฮารีตัวละเกือบเจ็ดร้อยบาท ก็ เราก็จิ้มน้ำจิ้มนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอน้ำเป็ดราดถามว่าเนี่ยได้ไหม เนาะ ครับ
ขอพริก
ครับสั่งไปแล้วครับ ปกติมันมีนะแล้วก็มันไม่มีก็เลยขอเขาเพิ่มมา มันไม่นั้นเป็ดนะนะไม่นั้นไอตัวหมี่หยกอ่ะมันจะรู้สึกแบบแห้งๆไงพอเราสั่งมาแบบนี้เราไม่ได้ไปเวฟอีกทีหนึ่ง เราไม่ได้ลวกอีกทีหนึ่งนะครับ อืม อร่อยอร่อย ขอน้ำเป็ดไปแล้วครับ อืม ยังไม่มีน้ำก็เอาไปคลุกเคล้าก่อนครับ ก็ ชอบตรงหนังนี่แหละ แล้วก็
ปีนี้ปีฉลูเหรอ
สุดยอดครับ
เพิ่งรู้ว่าปีนี้ปีฉลูนะ
ล่ะ พี่วัว
อืม ไม่รู้ปีอะไรนะ ปีสองห้าหกห้าตรงกับปีนักษัตริย์อะไร
ก็สามหกเอง พี่วัวสามสามสามรอบสามหก ใช่ปะคือสิบสองสองยี่สิบสี่
ปีขานปีนี้ปีขาน
เนอะ
อืม
ไม่จัด
ขานเถาะ ชวด ฉลูขาลโอ้ก็เลยแล้วก็สามเจ็ดแล้วเขียนอายุตัวเองค่ะไม่รู้อายุตัวเองเลยทุกวัน
เหรอ
ไม่รู้เลย ฉลูแล้วก็ขานแล้วก็เถาะปีหน้าปีอะไร
รู้สึกอีกทีนึงก็อายุ ห้าสิบแล้วเนอะ น่ากินมากครับเนี่ย ไปเยอะครับ จริงๆแล้วมันต้องกินหมี่หยกนะเพราะว่ามันต้องลวกกินถึงจะอร่อย
ก็ตามสบายนะก็ขอช้อปปิ้งแถวนี้ก่อนนะ
อืม
ก็เห็นเสื้อ เสื้อนี่ตัวหนึ่ง
สุดยอดครับอร่อยเช่นเดิม อืม หมี่หยกหมดแล้วครับ อืม อืม จริงๆแล้วนะ ต้องมีขิงมี แบบร้านที่ไปกินร้านเป็ดอ่ะมันจะครบสูตรมาก อืมเดี๋ยวก่อนรอจานก่อน รออึดใจหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเออนี่เดี๋ยวเมื่อกี้แข็ง อันนี้ร้อนๆดีครับเมื่อกี้นี้มีหยกว่าแข็ง อันนี้โอเคเลยแล้วก็เมื่อกี้ไม่มีน้ำจิ้มนี้ขอเข้ามาให้นะ ขอบคุณมากครับ ไม่งั้นก็คงจะแข็งมากเลยนะ แล้วก็เป็ดมาใหม่ๆฮะเมื่อกี้นี้ ดูครับข้างนี้อาจจะร้อนก็ได้นะจิ้มน้ำจิ้มลงไป นี่ ทุกครั้งที่กิน เอ็ม เค ผมก็ชอบกินเป็ดอย่างเงี้ยวันนี้แต่วันนี้ไม่กิน เอ็ม เค กินเป็ดอย่างเดียว อืม ใหม่ๆ เป็ดย่างใหม่ๆนี่ครับ ไอเนี้ยมีหยกอุ่น อร่อย จิ้มจิ้มอร่อย อร่อยมากครับ ยอมรับว่าอร่อยจริง มารีมาแล้วเจ้ากินเลย
แกงตัวละร้อย
อืม
อืมก็พอแล้วเขาไปอิ่มมาก
อืม
แต่อยากกินนิดเดียว อิ่ม
สวัสดีครับนี่นางนาลี
แต่ยังไม่ได้บัตรดีเลย
สวัสดีครับ <laughs> มีหยดกันนี้อร่อยนะเรียน
ที่กินหมดเลยนะ กินหมดแล้ว
ก็คิดว่าเจ้าจะกินด้วย
ก็อิ่มสุด
มีใส่น้ำนี่น้ำซอสเนี่ยอร่อย หนังเลยฮะ อืม อร่อยมาก สั่งจานเล็กสองจาน เป็ด เอ็ม เค นี่มันอร่อยอมตะนะนี่นะ มันย่างไม่ใช่พะโล้นะเป็ดย่าง อร่อยมาเนิ่นนาน แล้วก็ ก็อร่อยทุกครั้งที่มา หาอะไรก้นแคมย่างครับ เป็ดเป็ดย่างทองหล่อเป็ดย่างแมนดารินเนี่ยก็อร่อยอยู่
ๆค่อยมานะ
อือฮึ
อร่อยคนละแบบจะว่า
อืมคนแบบ เอ็ม เค มัน นุ่มๆ
อืม
อืม
ของเรามันนั่งกรอบเนาะ
อืม
ไม่ได้เล่นก็นุ่ม ก็อร่อยคนละแบบ
เอ็ม เค มัน ของแมนดารินมันมีเครื่องเคียงเยอะอะ ถึงมีนู่นมีนี่หลายอย่างอ่ะ มี ขิง แตงกวาไง
ค่อยมีอันนี้ในรถเด้อ
อย่าง มีอย่าง
ไอ้
เป็ด
ขนมเบื้อง
อืมหนัง
อืมอิ่ม
อืมไม่อ้วนหรอก
ค่อยอิ่ม
<laughs>
ค่อยกินนั้นคนเดียวไง สาคูกับข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ หมดเลย
เหรอ
กินไปอิ่มมา
อืมสุดยอด แต่โดยส่วนตัวอยากได้นี่เพิ่ม แต่เกรงใจเขา ขิง คือถ้าเกิดกินร้านข้างถนนอย่างเงี้ยนะพวกร้านเรารู้จักเงี้ยสั่งเพิ่มได้นะ แต่เป็น เอ็ม เค บางครั้งก็ เขามีระบบอะไรมาตรฐานเขาอะ คำสั่งอะไรนอกเหนือก็ แปลก ก็ว่าเอา ชิ้นสุดท้ายแสนสวย
ก็โทรหาเจ้าเจ๊
ถ่ายคลิปอยู่
อืม
คันนี้ นี่ก็ยังไม่จบเลยโทรกลับไปคุยนะถ้ามากางเต็นท์แถวเชียงของนะ รถบ้านเขาอันใหม่อะรถที่มัน รถที่มีเต็นท์อยู่ข้างบนอะ ก็เลยบอกให้ระวังกลัวมันแต่นั้นมันจุดไม่ค่อยดีไง
ตรงกลางที่สาธารณะมันเป็นกลางป่าเขา
อืมก็
ริมน้ำโขงตรงฟุตบาทอะไรได้อยู่
เราเล่าฟังว่า สมัยก่อนตอนเราอยู่หน้าอำเภอ ได้ยินเสียงกลางคืนเช้ามามอเตอร์ไซค์หาย มีคนมาขโมยมอเตอร์ไซค์ อืมเรียบร้อย แต่จะเลขกันเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้
สามร้อยห้าสิบมั้ง เรียบร้อยครับ ดูตาทะเลครับ อร่อย เรียบร้อยก็จบบริบูรณ์
เดี๋ยวแต่งเกงป่าแก้มตัวหนึ่งอุ้ยกางเกงน่ารักมากเลยตัวละร้อยละร้อยเดียวเต็มหมดเลย
เที่ยงไป
เกงสั้น ค่อยจะไปใส่ไปทะเลไงลายเนี้ยออก
เริ่มช้อปปิ้งของที่ทะเลนะ
ลายที่ที่ตัวละร้อยดูดิ สี่ตัวสี่ ใส่เบื่อก็เปลี่ยนไม่ก็เปลี่ยน
ใส่ได้ป่ะใส่ได้ป่ะ
ไม่รู้ ตัวละร้อยเอาไว้ก่อน ใส่ได้บ่ได้ห้อง
ขอน้ำหน่อยนะไหนดูเกงนี่เกงที่เที่ยวทะเล ตอนนี้นาลีไปช้อปปิ้งของสำหรับไปเที่ยวทะเล บิ๊กซีเนี่ยครับถูกดี
ตัวละร้อยเนี่ยสีสันไหม
อืมเนี่ยครับที่ไป
ผ้าผ้าบางด้วยเราซักเดี๋ยวจะแห้ง
ไปไปเที่ยวเกาะเต่าได้ เกาะเต่าเกาะนางยวนถ้าเดือนเมษาอย่าลืมติดตามกันนะ
นี่นี่ เสื้อเสื้อคลุมเสื้อคลุมกันแดด
อืม
น่ารักน่ารัก ร้อยเดียว
อืม โอเคอิ่มเรียบร้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วก็พบกันใหม่มื้อหน้าหาอะไรอร่อยๆกินต่อครับสวัสดีครับ นาลีด้วยสวัสดีครับ